ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วกับร้านฟ้าบีบีกัน
บีบีกัน
ครับผม วันนี้มีสินค้ามา
เข้าใหม่
ห้องนี้นะพี่
โอ
เสน้อ ที่ใครถามหาพวกปืนแก๊สตอนนี้มา ลงรีวิวให้ดูแล้วนะครับปืนแก๊ส
ครับผมของเข้าใหม่ครับค่ายอะไรพี่
ใช่ครับ ของ WE
WE เนาะ
ไต้หวัน
อ่า มันมีตัวอะไรบ้างกันเนี่ย
ตอนนี้มีตัว HK 416
K416
ก็ CQB
CQB
แล้วก็สกา
อือฮึอืมสีไฟ
แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวดั้งเดิม M4
M4
ครับผม
หลายคนข้างหลังมาทำไมครับเนี่ย
อ๋ออันนี้มันเป็นคุ้ม
ครับ
ให้ครบคู่ใช่ไหม
หู
อ้าวหายไปไหนคนหนึ่ง
ไปไหนแล้ว
วรภา
วร ใครวะวรภา
เฮีย
ใครวะวรภา
โอ้ยแม่วรภาจบเลยกู
มึงชื่อวรภาเหรอวะ
ไอ้เหี้ยน้ำต้องพุ่ง
อ่ะ
ครับผมก็วันนี้เราต้องรอผมด้วยเนี่ย
ครับ
เรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะ
เออครับผมครับครับ
รอวรภาด้วย
เดี๋ยวไม่ครบ ต้อมเต้ยตุ๊ดใช่ป่ะ
ตุ๊ดครับผม
งั้นไม่ครบ
ใช่เหรอวะ มันเขินแล้วนะ
อันชื่อใหม่นะครับ
เออ
ใครมาที่ร้านเรียกเลยครับชื่อตุ๊ดนะครับ
ธรรมดาเป็นรุ่นน้องอ่ะโดนแกงเออธรรมดา
โอเคครับ โอเคนะครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
อ่ะ
ก็จากที่ พาก่อนเยอะ
อ่ะ
ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะครับกินน้ำแป๊บหนึ่งก็ อันดับแรกนะครับก็เป็น ปืนอัดแก๊สที่เข้ามาเติมสต็อกแล้วกันนะครับเป็น
ครับผม
ใช่
ยี่ห้อ WE
หลายคนถามหามาก
ถามหาก็เยอะเนาะเพราะว่าของมันขาดตลาดไปพักหนึ่งแล้วก็เลยเพิ่งเข้ามาเติมนะมีรุ่นไหนกันบ้างพี่เต้ยไล่ไปเป็น
อืม อืม
M4 A1 นะครับ ส่งคลาสสิก M4 A1 เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็จะมี ไฮไลท์ก็จะมี HK
HK 416
HK ตัวนี้ขายดีมากนะครับขายดีมากๆนะครับ
HK 416
สวยสวย
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะครับผมบอกเลยมีเซอร์ไพรส์เรื่องราคานะครับบอกเลยว่าราคาเซอร์ไพรส์มากถูกกว่าเดิมเยอะนะครับ
มันเป็นมัน อ่าครับผม โอเค อ่า
ตัวนี้โคตรฮิตพี่เต้ย ถามกูทุกวัน
สกา อันนี้ใน
<laughs>
PUBG
เออ
<laughs> ลูกค้าถามทุกวันพี่มีสกาไหมเนี่ยครับมาแล้ว
แก๊สนะอันนี้เป็นระบบแก๊สนะต้องบอก
ใช่ไฟฟ้ายังไม่มานะครับไฟฟ้า
ครับผม
ก่อน
ยังไม่มานะมาแต่แก๊สนะ
ต้องบอกก่อนว่าเป็นระบบแก๊สนะครับ
ของค่าย WE แต่สุดยอดนะนี่โลหะนะพี่เต้ย
โลหะ blowback ด้วย
โอเค
อื้อหือเสียง
แล้วก็รุ่นนี้รุ่น WE M4 CQB
ใช่
อือหือ
นะครับเอ้ยขาดไปรุ่นหนึ่ง IS เดี๋ยวพี่เต้ยนี่ก่อนเดี๋ยวผมหา IS ก่อน
IS
ตัวนี้แต่หน้ายาว
ลำกล้องยาว ก็คือ IS ก็คือท่อจะยาวขึ้นมีข้อต่อเพิ่มมา
อืม อืม
ก็เป็นทรงเดียวกับ M4 CQB นี่แหละครับแต่ว่าท่อยาวขึ้น
โอเคพี่เต้ยสอนลองยิงมาก่อนเดี๋ยวผมเอา IS ให้ ลองยิงหน่อยว่าเป็นยังไง
Test มา test
พี่หลอยสอนลองยิงมั่ง
ตัวนี้เนาะ
ไหนก็ได้
เอาที่ชอบอ่ะ
เอาที่เราอยากยิง
ใส่แก๊สเข้าไป
เลย
ใส่แก๊สได้
ก่อน
สอนลูกค้าด้วย
ไงครับใส่แก๊สได้ไง
วันนี้พี่ใส่แก๊สดูนี่นะ
โอเคโอเคว้าวอืม
เอากระป๋องลง
ตอนยิงมาด้วย
อะไรอ่ะ
พี่ป้าขายก่อนเดี๋ยวอยู่นี่แหละอึ๊บ
แล้วก็ใส่ลูกยังไงอ่ะ
ใส่ลูกก็ต้องใส่ reload ก่อนนะใช้
ใช้ reload นะ
reload
นี่ไง
ไวดี
ไอ้สัส
ตายตายตาย
ใช้ reload
IS เจอแล้ว
นี่
แม่งกู เอาจริงนะ
ก็
ใจหายเลย ปืนหาย
อ่ะ
ทำอย่างนี้นะ
อ่ะหมายความลงโอเค
แล้วก็
แล้วก็
กดเลยทีนี้
ต้องกดตรงนี้ด้วยโอเคว้าเดี๋ยวนี้มือโปรพี่เต้ยโอ้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวนี้เริ่มคล่องเดี๋ยวนี้เริ่มคล่องไอ้ตุ๊ดเริ่มคล่องไอ้ตุ๊ด
โอเค อ่ะพี่ยิงเหรอ
เองไงยิง
<laughs> เดี๋ยวติดปากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใส่แม็ก
หยอกหยอกหยอก
ใส่แม็กครับพี่
อ่า
เดี๋ยวแม่งยิงกูหลบก่อน
ขึ้นลำด้วยดิ
พูดดิพี่
พูดแล้ว
พูดแล้วพูดแล้ว
ขึ้นทำ
บอก
ขึ้นลำ
ก่อนเหรอ
ลูกค้าด้วยขึ้นลำยังดึงตรงไหนขึ้นลำไม่ใช่สกา
ยัง ขึ้นลำยังขึ้นลำยังไง
อ๋อนี่
<laughs> ตายตายตายกูว่าตาย
โอ้ขึ้นทำก่อนแล้ว
แย่เลย
โอเค
มันไม่ใช่สกานะ
อ่า
มันไปกันสกาไงดึงข้างนู้นเนี่ย
เนี่ย blowback เป็นไงโอ้ โห ดู recoil
ไม่เหลือวัดความแรงเลยเอาไปวัดความแรงหน่อย
อ้าวชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรได้อยู่
ยังเหลือปรับทีละนัดดิ
ยังทันอยู่
ไปครึ่งแม็กแล้ว
ยังทันเนอะยังทัน
อ่ะพี่
ปรับเป็นทีละนัดดิเลย
ปรับเลยพี่
ยิงเลย
เดี๋ยวนะ
เท่าไหร่
หา
355
มันหลังแล้วไม่ได้วัดตั้งแต่แรก
อีกที 361
จริงๆนะน่าจะเกือบ
361
เกือบ 400อะครับ
400
แต่ว่าโหลดมันยิงไป
โอ้แม่งกดไปเกือบหมดแล้ว
เทียบแล้ว
โอเคนี่ IS มาแล้วนะครับ
เอาให้หมดก่อนดิ
ให้หมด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 
เอาให้หมดก่อนพี่
อยากเล่นก็บอก
นี่ไม่สั่งค้างโบ๊ทนี่พอก่อนเดี๋ยวพี่จะสอนลูกค้า
ค้างสไลด์
มึงให้ยิงมันเลยนะมึง
สอนลูกค้าด้วยนะเวลาค้างสไลด์ต้องเกี่ยว
ครับ อันนี้สามารถ อันนี้ถ้าจะให้มันค้างโบ๊ทนะครับอันนี้เมื่อกี้โทนี่โหลดมันยิงไม่ค้างใช่ไหม
เกี่ยวตรงนั้น
อ่า
ก็ต้องดันเป็ดปรับตัวนี้ให้มันตัวนี้มันกระดกขึ้นมาดันไปทางนี้ครับ
อ๋อ
ทางซ้ายมือเราแล้วกันเนาะ
เวลาจะให้มันค้างอ่ะเวลา
อ่า
มันก็ยังค้างสไลด์
หมด จะค้างอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อมันจะค้างงี้อ๋อ
อ๋อมันเท่ตรงนี้แหละนะครับแล้ว
อ๋อ
เกี่ยวตรงนี้เกี่ยวตรงนี้
ก็ กด เคลียร์สไลด์ตรงนี้กดนะ
มันจะแข็งเอ้ย
โอเคโอเค
มันจะเหมือนของจริง
ให้มันโผล่ขึ้น
อืม
มันจะเหมือนของจริง
มาได้
ก่อนที่เราใส่ลูก
เดี๋ยวไปสอนที่บ้าน
ไปสอนที่อื่นไปสอนที่อื่น
เดี๋ยวไปสอนที่บ้าน
ก่อนจะยิงเราต้อง
อันนี้ตัวนี้ IS นะครับมาแล้วนะครับ
เกี่ยวขึ้นมาเลย
อันนี้
นี่
IS มาแล้วโอ
IS
ไหนเอส
เค IS อันนี้
IS
นี่ก็ยิงโชว์ให้ดูเพราะแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะยิงคล้ายๆกันใน teaser ก็จะมีแล้วก็มีการยิงให้ดูแล้วเบื้องต้นนะครับ
ครับผม ถูกต้อง
สกาก็
ถูกต้อง
นะ ตบตรงนี้ก่อนโอเค <laughs> อันนี้ราคาดีกว่า
มา
ราคา
มามามา
นะเรื่องการยิงอะไรเงี้ยก็
โอเค
น่าจะรีวิวที่อื่นอาจจะรีวิวไว้เยอะแล้วเราไม่ต้องรีวิวซ้ำหรอกเนาะก็ไปเปิดดูตรง่นั้นก็ได้ร้านฟ้านะครับจะไม่มีรีวิวแบบ
ใช
เจาะลึกอะไรเนาะ
เป็นตัวตัว
ใช่ครับ
ให้ดูที่อื่นเอา ร้านเราเน้นรุ่นราคาของมาเติมสต็อกพอ
<laughs>
อ่า
แค่นั้นพอไม่ต้องอะไรมากมายทฤษฎีไม่ต้องเอานัวล้วนๆโอเคสำคัญที่ราคาแล้วกันเนาะตัวนี้
โอเคโอเค นัวไป
M4 IS ตัวนี้นะครับ
แมวไม่มาก็ยิงหนู
ผมบอกแล้วเป็นไฮไลท์ราคา ตัวนี้โปรโมชั่น
ว่ามา
9,800 บาท ผมบอกเลยรีบมาเอาเพราะก่อนหน้านี้มัน
อืม
10,500 ถูกต้องไหมครับ
อืม
ตัวนี้เป็น 9,800 นะ แล้วก็ตัวนี้เท่ากัน M4 CQB
เป็นสี่โอเค
9,800 เท่ากัน
อืมอืม
นะครับแต่จะมีแพงหน่อยจะมีตัวสกา
สกา
ถูก
สี
ตัว
ต้อง
ทราย
นี้
ราคาแพง
อืม
10,000 ถ้วน
อ๋อ
พี่ฟ้าบอกมาต้อง10,000 ถ้วนนะครับให้ 10,000 ถ้วนก็คือถูกกว่าเดิมจริงๆราคาเก่า
โอเค
11,000 ผมราคาใหม่แค่ 10,000 ถ้วนนี้ A1 ก็ 9,800 เนาะ เท่ากัน M4A1 ค่าย WE นะไต้หวันนะ อย่าไปพูดถึง
ฟังเสียงแล้วฟังเสียงแล้วอืม
Golden Eagle จีนกง
อืม
อันนี้ดีกว่าแพงกว่ากันเล็กน้อย
โอ้โห มันเป็นโลหะนะฮะ
ค่าย
เป็น
ในเรื่อง
เดียวกับปืนสั้นค่ายเดียวกับปืนสั้น
โลหะเป็นโลหะ
เป็นโลหะเออ
จริงนะพูดถึงอะ Golden Eagle แม่ง 5-6 พันแล้วเพิ่มนี้แค่ 9,000 กว่า
อืม
ถูกต้อง
แต่ราคานี้คือราคาที่ต่อลดไม่ได้แล้วนะ <laughs> บอกก่อน
ใช่ครับ
ส่วน HK ก็จริงๆมัน 10,500 ก็ให้เท่ากันเลยแล้วกัน 9,800 ผมบอกเลยราคานี้รีบมาจัดจองกันนะครับผมบอกเลยนะครับ
ลดลงมา
ผมจะพยายามทำสต็อกให้ได้มากที่สุดเนาะแต่เรายังไม่รู้ว่าของจะมีเยอะมีน้อยไงก็หมดก่อนอะไรก่อนก็นะก็อย่างว่าก็กด sub ไว้ถ้าของมาอย่างเงี้ยรีบมาเอานะถ้าไม่ใครไม่ sub ไว้มันไม่เห็นไง
ใช่
ใช่ไหมพี่เต้ยต้องครับพี่เต้ยมีอะไรบอกท่านผู้ชมไหมครับร้านเรา
แคปรูป อยากได้รถไหนก็แคปรูปแล้วก็ทักเข้ามาใน inbox เข้ามาได้
ครับผมสอบถามเข้ามาได้เลย
ถ้า แคปเลยแคปอ่ะมันมีราคาขึ้นใช่ไหมเรามาที่ร้านเท่ากันอยู่แล้วแต่ต้องดูวันเวลาแล้วบางคนแบบว่าโปรโมชั่นเดือนเมษาแต่มาซื้ออีกเดือนหนึ่ง
อือฮึ อืม
ใช่
ทำไมแพงขึ้น 100 หาว่าเราแบบขายแพงไม่ใช่คือมันหมดเวลาไปแล้วแล้วมันก็อัพขึ้นมาใช่ไหมราคาใช่ไหมครับต้องเข้าใจว่าถ้าในช่วง1
มันหมดไปแล้วครับมันหมดไปแล้ว อือฮึอือฮึ
ถึง 30 อ่อะไรเงี้ยก็จะมี1 เดือนหรือ 30 วัน
ภายใน 1 เดือนนะครับเป็นโปรโมชั่นเดือนครับเป็นโปรโมชั่นรายเดือน
ใช่ใช่มันอันนี้คือบอกราคาเนี้ยมันจะขึ้นลงก็ได้นะครับแล้วขึ้นอยู่กับช่วงเวลาแล้วกันเนาะไม่ใช่ราคานี้ตลอดนะบอกก่อนนะ
ถูกต้อง ใช่ราคามันมีขึ้นมีลงเหมือนหุ้นนะครับ
ว่า <laughs> ใช่ใช่ถูกต้อง
ขึ้นขึ้นลงลง
แต่มันก็อันนี้คือมาราคานี้ก็รีบมาค่ะรีบมาซื้อกัน
ครับ
นะครับโอเคฝากร้านของเราด้วยครับร้านของเราตั้งอยู่ที่ ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กเฮ้ยนี่ยืนทำควยอะไรนะ
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ลืมน้องหรือเปล่าวะ
อ่ะ
ร้านอยู่ที่ไหน
อะไรนะพี่อ๋อร้านอยู่ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นสองครับพี่ ขึ้นบันไดเลื่อน
ห้องห้อง ห้องห้อง
เอาขึ้นก่อนที่พี่
ขึ้นก่อน
ดี
อ่า ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ไอ้เหี้ยน้องแม่งได้เหี้ยหน้าแดงหมดแล้วนะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเลื่อนคู่มานะครับแล้วก็เลี้ยวขวา ก็เจอเลยครับ
เจอ
มึงจะร้องไห้ไหมเนี่ยถามจริง
โอเค โดนบังคับโดนบังคับมาหรือเปล่า
ใต้แก้ก่อนเลย ไอ้เหี้ยไม่เหมือนจะร้องไห้เลย
โอเค
ก็ครับก็นั่นที่อยู่ห้าง
หน้าแดงเลย
เมกาบาซ่าสะพานเหล็กนะครับชั้น2นะครับห้อง B248 เนาะ
เวลาพูด
อืม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ใช่
Subscribe ครับผม
Subscribe ให้เราด้วยนะครับโอเคก็ฝากถ้าเราจะสอบถามข้อมูลก็ที่ไหนก็ Facebook FAHBB กัน
Facebook Messenger
Messenger เข้ามานะครับ
ไลน์เลยก็ได้
ไลน์
Line แอดฟ้าบีบีกันแล้วก็มีช่องทางก็มีสั่งซื้อใน Shopee Lazada เดี๋ยวเราทำลงเข้าไปใน Shopee Lazada นะครับ
ได้
Lazada พิมพ์ปืนบีบีกันถ้า Shopee พิมพ์ FAR BB กัน นะครับโอเคก็ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะเนาะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ก็ เดี๋ยวเห็นเสื้อสวยๆนะครับแนะนำครับร้านอยู่ข้างๆกันนะ
ครับ
ฮะ
ครับร้านเฮ้ยนี่โอ้นี่พาไปดู
พาไปดูหน่อย
เอาไปดู
พาไปดู เราดูแน่นี่ครับร้านนี่ครับ
อ๋อซื้อจากตรงนี้
นี่เลยเอาเจ้าของร้านหายเฉย
อ้าว โธ
โอ้พามาชมแล้วนี่ครับเป็นของรูทด็อกนะครับของแท้
่ เออโอเคโอเคโอเค
นี่ไงเจ้าของร้านนี่ไงเจ้าของร้าน
ของแท้นี่อยู่ นี่ครับในลูกค้าประจำเลยนี่ครับดูสินค้าในของแท้นะครับอยู่ข้างๆกันเลยข้างๆร้านฟ้าเลย
ของแท้ครับของแท้ครับ อ๋อ สนใจก็ทักเข้ามาเลยครับผม
สนใจมาเลยผ้าดีมากผมบอกเลยใส่ทุกวันสังเกตทุกคลิปเลยกลับมาดูได้เลี้ยวด็อกตลอดครับสุดยอด
อ่า อ่าทุกคลิป โอเคครับ
นะใครสนใจมาได้เลย
นี่ฝากเจ้าของร้านด้วยครับฝากเจ้าของร้านด้วยโอเค
ร้านชื่ออะไรอ่ะครับพี่เอ๋บอกมา
บอกหน่อยครับ
89 Clothes Shop ค่ะ เจอกันที่
ขออีกที เอ๊ะ
89 Clothes Shop ค่ะ
โอเคครับผม ฝากร้านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะฝากร้านด้วยค่ะ
ครับ แล้วด้วยของแท้ครับ
เดี๋ยวเราคลิปนี้ไปก่อนครับผมไปแล้วครับเดี๋ยวเกมนี้ทีมงานเบื้องหลัง
โอ้ โหรีบกลับบ้านนะดู
เดิน กลับบ้านโอเคครับทีนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดี
<laughs> บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับครับสวัสดีครับ